สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอบ้านเดี่ยวนะครับ สามร้อยห้าสิบ ตารางวา ติดถนนปากท่อราชบุรีนะครับผม พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลวัดยางงามนะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ บ้านเดี่ยวด้านหลังเป็นสวนมะพร้าวนะครับ ด้านหน้าติดลาดยางอยู่ในชุมชนด้วยนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ใกล้ตลาดปากท่อราชบุรี และยังมีสถานที่ใกล้เคียงเช่นวัดหัวเป่าที่ว่าการอำเภอปากท่อ โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ถนนเพชรเกษม ถนนพระรามสองนะครับผม และยังมีบริการจัดสินเชื่อให้ฟรีอีกด้วยนะครับ พร้อมให้คำปรึกษาผมมีให้เลือกทุกธนาคาร พร้อมดอกเบี้ยอัตราพิเศษ วงเงินประมูล ขออภัยนะครับ วงเงินประเมินสูงสุด เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ สนใจก็สายตรงถึงคุณอิ๋วเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นตัวบ้านไม่โทรมนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับผมเพียง หนึ่งล้านแปดแสนบาท พร้อมเนื้อที่อีก สามร้อยห้าสิบ ตารางวา อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ